ค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ครูจะมาพูดถึงเรื่องความชื้นในอากาศนะคะ ว่าความชื้นในอากาศเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ ครูก็จะมาสรุปความรู้จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ที่เราพูดถึงเรื่องลมมรสุมให้เด็กๆฟังก่อนนะ ลมมรสุมคืออะไรนะคะ ลมมรสุมก็คือความแตกต่างของความกดอากาศระหว่างพื้นทวีปแล้วก็พื้นน้ำที่มันต่างกันมากๆนะคะ แล้วก็เกิดการแทนที่จากที่ที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ ก็จะถูกแทนที่ด้วยที่ที่มีอุณหภูมิต่ำหรือว่าความกดอากาศสูงนั่นเองนะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลนะคะ มาจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ซึ่งมาจากอินเดียทำให้เกิดฝนนะ กับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมาจากจีนทำให้เกิดอุณหภูมิหรือว่าหน้าหนาวนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆหลังจากที่เราเรียนไปแล้ว เด็กๆเคยได้ยินคำว่าอากาศแห้งไหมนะคะ อากาศแห้งคืออะไร แล้วอากาศชื้นล่ะคืออะไร แล้วแต่ละวันนะคะ นักเรียนคิดว่ามันมีอากาศชื้นกับอากาศแห้งเนี่ยนะคะทำให้เกิดปรากฏการณ์อะไรบ้างในแต่ละวัน อย่างวันนี้เราสังเกตวันนี้ทำไมเรารู้สึกว่าอากาศร้อนมากเลยนะคะ อากาศร้อนมากเลย ผ้าแห้งเร็วจัดนะคะ มันมีนะคะ อากาศแห้งหรืออากาศชื้น แต่บางวันโหวันนี้ออกไปนะคะ เรารู้สึกเลยว่า เอ๊ะ อากาศมันค่อนข้างที่จะเหมือนมีไอน้ำอยู่มาก อันนี้หมายถึงอากาศแห้งหรืออากาศชื้น เดี๋ยววันนี้เราจะได้ทำนะคะ กิจกรรมแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ ค่ะ ครูมีภาพมาให้เด็กๆดูด้วยกันสามรูปนะคะ ทีนี้เราบอกว่าสามรูปเนี้ยเขามีความแตกต่างกันนะคะ รูปแรกเป็นรูปป่า รูปที่สองเป็นรูปที่ทะเล และรูปที่สามนะคะ เป็นรูปอ่าทะเลทราย ถ้าครูถามว่ารูปใดน่าจะมีความชื้นในอากาศมากที่สุดนะคะ เพราะอะไร ถ้าจากสามรูป รูปที่มีความชื้นหรือมีปริมาณไอน้ำในอากาศมากที่สุด เด็กๆบอกว่าควรจะเป็นภาพที่หนึ่งนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้ ต้นไม้มันคายเอาไอน้ำออกมาตลอดเวลานะคะ ต่อมาข้อที่สองบอกว่าไอน้ำในอากาศส่วนใหญ่ได้มาจากรูปใดนะคะ ไอน้ำในอากาศก็ต้องมาจากแหล่งน้ำถูกไหม ก็คือภาพที่สองนั่นเองนะคะ ก็คือทะเลสา เอ่อ ทะเลนะคะ ภาพที่สามบอกว่าถ้าเราตัดต้นไม้ทำลายป่าจะมีผลต่อความชื้นในอากาศหรือไม่ เพราะอะไร แน่นอนค่ะ ถ้าเราตัดต้นไม้นะคะ ความชื้นในอากาศของเราก็จะมีปริมาณลดลง พอมีปริมาณลดลงนะคะ ก็จะทำให้อากาศเกิดการแห้งแล้ง พอแห้งแล้งเหมือนภาพไหนอะ เหมือนกับภาพที่สามตามมาได้อีกเช่นเดียวกันนะ ค่ะ อันนี้นะคะก็คือพูดถึงความชื้นในอากาศนั่นเองค่ะ ค่ะ เด็กๆคะ ความชื้นนะคะคืออะไร เราต้องมารู้จักก่อน ความชื้นก็คือการที่มันมีปริมาณไอน้ำในอากาศนั่นเองนะคะ มันมีปริมาณไอน้ำอยู่ในอากาศนั่นเองนะคะ เราจะเรียกว่าความชื้น ทีเนี้ยเรามาจะได้ยินว่านะคะ อากาศไม่อิ่มตัวกับอากาศอิ่มตัว ซึ่งสองตัวนี้แตกต่างกันตรงไหนนะคะ อากาศไม่อิ่มตัวก็คืออากาศที่มีปริมาณไอน้ำอยู่น้อยมากๆ อันนี้เราเรียกว่าอากาศไม่อิ่มตัวนะคะ มีปริมาณไอน้ำอยู่น้อยนะคะ เราจะเรียกว่าอากาศไม่อิ่มตัว แต่ถ้าเป็นปริมาณที่มีไอน้ำอยู่สูงนะคะ จนมันไม่สามารถรับได้อีกละ ถ้ามันรับอีกมันจะเกิดฝนตกละนะคะ เราจะเรียกว่าอากาศอิ่มตัวนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่ามันยังสามารถรับได้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เราจะเรียกว่าอากาศไม่อิ่มตัวนะคะ เด็กๆจำไว้นะ ถ้ามันสามารถรับความชื้นได้เรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นอากาศไม่อิ่มตัว แต่ถ้ามันไม่สามารถรับได้แล้วนะคะ เป็นอากาศอิ่มตัวนั่นเองนะคะ ต่อมาจากรูปนี้ เราบอกว่าเมื่อน้ำจากแหล่งธรรมชาติเนี่ยระเหยกลายเป็นไอนะคะ ขึ้นสู่อากาศ นักเรียนคิดว่าอากาศเนี่ยจะรับไอน้ำได้มากหรือน้อยเพียงใดนะคะ การที่นะคะ ไอน้ำเนี่ยมันลอยขึ้นไปเนี่ย แล้วเราจะรับได้มากได้น้อย มันขึ้นอยู่กับความชื้นของอากาศณบริเวณนั้น ถ้าความชื้นแห้งนะคะ มันก็สามารถรับปริมาณไอน้ำได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้ามันมีความชื้นในอากาศค่อนข้างที่จะมากอยู่แล้ว ค่อนข้างที่จะมากอยู่แล้วนะ ก็จะทำให้นะคะ อ่า มันเกิดการ รับไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็จะ รับปริมาณไอน้ำได้น้อยอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ทีเนี้ยการที่ความชื้นในอากาศมากหรือน้อย ส่งผลต่อกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราจะสังเกตเห็นที่สำคัญเลยคือการตากผ้า การตากผ้าเนี่ยแหละ การตากผ้ามีความสัมพันธ์ กับ ปริมาณไอน้ำในอากาศอย่างไรนะคะ ปริมาณไอน้ำในอากาศเรารู้อยู่แล้ว เราเรียกว่าความชื้นของอากาศนะคะ ผ้าที่ตากไว้ ผ้าที่เราตากไว้เนี่ย เวลาคุณพ่อคุณแม่ใช้เราซักผ้า แล้วเราต้องมาตากผ้านะคะ เราจะรู้ได้อย่างไร ว่าวันนี้ผ้าของเรา มันจะแห้งเร็ว ผ้าของเรามันจะแห้งช้า เด็กๆบอกว่าดูที่ปริมาณแดดไงครู ถ้าเกิดวันไหนแดดดีๆเนี่ย แดดจัดๆอ่ะ ผ้าเราจะแห้งเร็ว วันไหนนะคะ ที่ไม่มีแดดเนี่ย ผ้าจะแห้งช้า จริงๆปริมาณแสงเนี่ย มันส่งผลต่อความชื้นในอากาศได้นะคะ ให้จำไว้ถ้าความชื้นในอากาศมาก ผ้าจะแห้งช้า แต่ถ้าความชื้นในอากาศน้อย ผ้าจะแห้งเร็วนั่นเองนะคะ แล้วเรามักจะได้ยินคำว่าความชื้นสัมผัส ความชื้นสัมผัสคืออะไรนะคะ ความชื้นสัมผัสก็คือมันเป็นปริมาณเปรียบเทียบ ระหว่างมวลของไอน้ำ ระหว่างมวลของไอน้ำนะ ที่มีอยู่ในอากาศนั่นเองนะคะ กับมวลของไอน้ำอิ่มตัวที่อุณหภูมิเดียวกันนะคะ ค่าความชื้นสัมผัสเนี่ยมันจะเป็นร้อยละ วิธีการที่เราจะหาค่าความชื้นสัมผัส เราจะหาได้จากสูตรนะคะ มวลของไอน้ำ มวลของไอน้ำนะ ที่มันมีอยู่จริงในอากาศเนี่ยนะคะ มาคูณด้วยหนึ่งร้อย แล้วก็หารด้วยมวลของไอน้ำเมื่ออากาศอิ่มตัวนะคะ ด้วยไอน้ำที่อุณหภูมิแล้วก็ปริมาตรเดียวกันนะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของความชื้นสัมผัสนะ อย่าลืมต้องเอาไปคูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะ เอามวลของไอน้ำที่มีอยู่จริง ไปคูณหนึ่งร้อยและหารด้วยมวลของไอน้ำเมื่ออากาศอิ่มตัวนะคะ อันนี้จะเป็นการหาความชื้นสัมพัทธ์นั่นเองนะคะ ทีนี้อ่ะพอเราบอกว่าความชื้นสัมพัทธ์นะคะ เราจะหาถ้าเราไม่หาแบบนั้นนะคะ จากสูตรแรกที่ครูบอก เราจะหาจากสูตร H เท่ากับ M ส่วน V ก็ได้นะคะ H เท่ากับ M ส่วน V มีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ M คืออะไรนะคะ M ก็คือปริมาณของไอน้ำในอากาศนะ ส่วน V นะคะคือปริมาตรของอากาศที่มันมีมวลไอน้ำ M เนี่ยอยู่นะคะ ส่วน H คืออะไร H คือความชื้นนะคะสัมบูรณ์นะคะ ความชื้นสัมบูรณ์ของอากาศ เราจะหาจากสูตรแบบนี้ก็ได้ เราจะได้ไม่เขียนเยอะ แต่เราต้องรู้ว่าตัวไหนเป็นตัวอะไร H คืออะไรนะคะ V คืออะไร M คืออะไรนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นการหาความชื้นนะคะของอากาศนะ ต่อมา จากที่ครูพูดไปแล้วนะเด็กๆนะคะ ความชื้นถ้าเราไม่หาแบบนั้นนะคะ เราจะหาความชื้นมันจะมีสองแบบ คือความชื้นสัมพัทธ์กับความชื้นสัมบูรณ์นะคะ ซึ่งการหามันแตกต่างกัน เราจะมาดูที่ความชื้นสัมพัทธ์บ้าง ความชื้นสัมพัทธ์เราจะหาจากมวลของไอน้ำในอากาศ เอามาหารด้วยปริมาตรของอากาศณอุณหภูมิเดียวกันนะ จำเป็นเลยที่จะต้องเป็นอุณหภูมิเดียวกันนะคะ ส่วนความชื้นสัมพัทธ์ ความชื้นสัมพัทธ์เราจะหาจากมวลของไอน้ำที่มีอยู่จริงนะนะคะ เอามาคูณด้วยหนึ่งร้อยแล้วก็หารด้วยมวลของไอน้ำอิ่มตัวนั่นเองนะคะ มันก็จะมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมานะ อันนี้นะ ให้รู้นะสัมพัทธ์กับสัมบูรณ์แตกต่างกันตรงไหน โจทย์เขามีให้เนี่ยเขาจะให้หาเลยว่า จงหาความชื้นสัมพัทธ์ จงหาความชื้นสมบูรณ์ ถ้าเขาให้เราหาความชื้นสัมพัทธ์ เราก็เอามวลของไอน้ำในอากาศเนี่ยมาหารด้วยปริมาตรของอากาศนะคะ ณ อุณหภูมิช่วงนั้นนะ แต่ถ้าหาความชื้นสัมพัทธ์ เราก็เอามวลของไอน้ำที่มีอยู่จริงเนี่ยไปคูณร้อย เราก็เอามาหารนะคะ มวลของไอน้ำที่อิ่มตัวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการหาค่าความชื้นสัมพัทธ์กับสัมบูรณ์นั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ ต่อมา นะคะ เครื่องมือวัดความชื้นในอากาศ เครื่องมือวัดความชื้นในอากาศให้จำไว้นะ เราจะเรียกว่าไฮโกรมิเตอร์นะคะ ไฮโกรมิเตอร์มีสองแบบ คือแบบกระเปาะเปียก นะคะ กับกระเปาะแห้ง ซึ่งผลต่างของอุณหภูมิระหว่างกระเปาะเปียก กับกระเปาะแห้งเนี่ยนะคะ มันก็จะมีคล้ายๆกันนะคะ อย่างตัวที่ให้ดูอันเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นแบบไฮโกรมิเตอร์แบบกระเปาะแห้งนะคะ ผลต่างของอุณหภูมิเนี่ยนะคะ ก็จะเอาไปหาความชื้นนะคะ ทั้งสัมบูรณ์แล้วก็สัมผัสได้นะคะ เราจะเห็นจากรูปเนี่ย มันจะมีกระเปาะแบบสองแบบนะคะ ไฮโกรมิเตอร์มันมีในในรูปเนี่ยมันมีกระเปาะอยู่สองแบบ คือกระเปาะเปียกกับกระเปาะแห้ง แล้วมันก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ กระเปาะเปียกก็คือเป็นปริมาณที่ไอน้ำมีอยู่จริงณบริเวณนั้นนะคะ ส่วนกระเปาะแห้งก็คือเป็นปริมาณอุณหภูมิของไอน้ำที่อยู่ในช่วงนั้นๆนะคะ ที่เราบอกว่าเข้าไปหารกัน แล้วก็เอามาคูณหนึ่งร้อยนั่นแหละนะคะ อันนี้นะคะก็ให้รู้ไว้ว่าเครื่องมือที่ใช้วัด ความชื้นในอากาศ เราจะเรียกว่าไฮโกรมิเตอร์นั่นเอง ซึ่งเด็กๆเคยเห็นไฮโกรมิเตอร์ไหมนะคะ ไฮโกรมิเตอร์ที่เป็นแบบนี้เคยเห็นไหมคะ บางคนบอกว่าหนูไม่เคยเห็นเลยค่ะครูนะคะ บางคนบอกว่าหนูเคยเห็นนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ เป็นไฮโกรมิเตอร์แบบเส้นผมนะคะ เส้นผมเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อได้รับความชื้นนะคะ แล้วก็ได้รับความร้อนนะคะ มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง พอเปลี่ยนแปลงมันก็จะไปดันทำให้ นะคะ hair hygrometer นะคะ มีการ เคลื่อนที่ของเข็มนะ อันนี้เราจะเรียกว่า hair hygrometer นั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่า มันก็จะอาศัยนะคะ หลักการทำงานของมันเช่นเดียวกันนะ กับเส้นผมเมื่อได้รับความชื้นนะคะ มันก็จะเกิดการขยายตัวนะ ก็จะทำให้ตัวเลขเนี่ยมันมีการ เปลี่ยนแปลงไปจากตำแหน่งเดิมนะคะ ก็จะสามารถ บอกความชื้นณบริเวณนั้นๆได้เช่นเดียวกันนะ อันนี้เด็กๆเคยเห็นไหมสำหรับรูปนะคะ Hair Hygrometer นะคะ ซึ่ง Hair Hygrometer ก็ถูกนำมาใช้นะคะในปัจจุบันเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถ้าเป็นวัดความชื้นจริงๆต้องเป็นไฮโกรมิเตอร์นะคะ มันก็จะได้ค่าค่อนข้างเที่ยงตรง แต่ไม่ใช่หมายความว่า Hair Hygrometer ไม่มีความเที่ยงตรงนะ มันก็มีความเที่ยงตรงเหมือนกันนั่นเองนะคะสำหรับ Hair Hygrometer นะ อ่ะ อันนี้นะคะทำให้เด็กๆนะคะ ก็ได้รู้ละนะคะ เกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้วัดนะคะ ความชื้นในอากาศนะคะ ความชื้นในอากาศคืออะไร ความชื้นในอากาศก็คือนะคะ ปริมาณของไอน้ำ ปริมาณของไอน้ำนะ ที่อยู่ณช่วงเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ เราจะเรียกว่าความชื้นของ บรรยากาศนะคะอ่ะอันนี้ ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูจากรูปนะ เพราะเหตุใดนะคะ บริเวณที่มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ จึงพบว่ามีฝนตกนะคะ เยอะกว่าบริเวณที่ไม่มีป่าไม้สมบูรณ์ อันดับแรกเรามาดูนะคะ บริเวณที่มีป่าไม้เนี่ย ใบไม้เนี่ยมันจะคายน้ำ พอมันคายน้ำใช่ไหมคะ อุณหภูมิปริมาณไอน้ำเนี่ย มันก็จะมีปริมาณเพียงพอ แล้วก็มีความชื้นค่อนข้างที่จะมาก พอมันมีความชื้นค่อนข้างที่จะมากเนี่ย มันก็เลยจะกลั่นตัวเป็นเมฆแล้วก็ฝนขึ้นมานั่นเอง แต่ถ้าเรามาดูบริเวณที่ไม่มีป่าไม้นะคะ ถ้าไม่มีป่าไม้เนี่ย มันก็จะไม่มีใบไม้สำหรับการคายน้ำ อุณหภูมิแล้วก็ไอน้ำหรือว่าความชื้นในอากาศเนี่ย มันไม่สัมพันธ์กันเลย พอไม่สัมพันธ์กันก็เลยทำให้อากาศนะคะ มีความแห้ง พอมีความแห้งนะคะ ฝนก็เลยไม่ตกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยสังเกตว่า ถ้าบริเวณไหนที่มันมีต้นไม้เยอะๆนะคะ แสดงว่าบริเวณนั้นน่ะมันมีความชื้นอยู่มาก เพราะว่าใบไม้มันคายน้ำออกมา แต่ถ้าบริเวณที่ไม่มีต้นไม้นะคะ ความชื้นในอากาศจะมีน้อย ทำให้เราเรียกว่าอากาศแห้งนั่นเอง สังเกตในทะเลทรายกับในป่า มันจะมีความแตกต่างกัน ถูกไหมคะ เพราะว่าที่ทะเลทรายไม่มีต้นไม้เลย พอมันไม่มีต้นไม้ มันไม่มีความชื้นในอากาศ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเฮ้ยมันร้อน มันร้อนมาก แต่ในป่าเนี่ยมันมีต้นไม้นะคะ มันมีความชื้น เราก็เลยรู้สึกว่าเราเข้าป่าเราไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ทำให้เราสรุปได้ว่า ความชื้นคืออะไร ความชื้นก็คือปริมาณไอน้ำในอากาศนั่นเองนะคะ มันมีด้วยกันสองแบบ คือความชื้นสัมพัทธ์ กับความชื้นสมบูรณ์นะคะ ซึ่งสองตัวนี้สัมบูรณ์กับสัมพัทธ์มันก็มีวิธีการหาแตกต่างกัน เด็กๆก็รู้ไปแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้วัดความชื้นในอากาศ ก็จะมีสองแบบ มีไฮโกรมิเตอร์ แบบกระเป๋าเปียกกับกระเป๋าแห้ง อันนี้ให้ค่าที่ค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะ กับอีกชนิดหนึ่งคือ hair hair นะคะ hair hygrometer ถ้าเป็น hair hygrometer เนี่ย ก็คือจะนำเรื่องของเส้นผมเข้ามาเกี่ยวข้อง ความชื้นทำให้เส้นผมเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เลยทำให้สามารถไปตีตัวเลขที่ใช้ในการวัดได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือความชื้นในอากาศนั่นเอง ถ้าเราสังเกตจากอันนี้เรานำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะเด็กๆ ถ้าวันนี้เราจะตากผ้า โห แล้วเราดูสิ เฮ้ย ท้องฟ้ามันมืดครึ้มๆเลยนะคะ แสดงว่าปริมาณไอน้ำในอากาศเนี่ยมันมีมากนะนะคะ เพราะนั้นหนูตากผ้าไว้มันก็ไม่แห้งหรอกนะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าหุ้ยวันนี้แดดจัดจังเลย แดดดีจังเลยนะคะ แสดงว่าไอน้ำในอากาศเนี่ยมันมีอยู่น้อย ที่เราเรียกว่าอากาศแห้ง ก็จะทำให้หนูสามารถตากผ้าแล้วแห้งเร็วนั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆก็ได้รับความรู้ไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับความชื้นในอากาศนะคะ อากาศแห้งนะคะ อากาศชื้นนะคะ หรือว่าความชื้นนะคะ มันก่อให้เกิดผลประโยชน์อย่างไรในชีวิตประจำวันเรา ครูก็หวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองด้วย แล้วถ้าใครที่เรียนเราไม่เข้าใจก็สามารถสืบค้นข้อมูลจากด้านนอกได้นะคะ หรือทักมาหาครูได้เป็นการส่วนตัวเลยก็ได้ แล้วอยู่บ้านนะคะ ก็อย่าลืมช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่าท่านทำงานข้างนอกมาเหนื่อยแล้ว เราก็ต้องรู้จักช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆนะลูก สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ